สวัสดีนะครับ วันนี้พร้อมsmileจะพามาชม อะไรเอ่ย ดอกทานตะวันนะครับ ครับ ทุ่งทานตะวันนะครับ ปลูก เพื่อที่จะทำการต้อนรับเด็กๆปิดเทอม ลักษณะก็เป็นแบบนี้ครับ ปลูกเป็นแปลงเรื่อยๆ เมื่อเด็กจบแล้วเราก็จะได้แสดงความ congratulation หรือเป็นจุดเช็คอินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดอกที่บานๆนะครับ ยังบานไม่เต็มที่นะครับ ดอกทานตะวันของเรา นี่นะครับ ก็เริ่มที่จะบานแล้ว แต่ยังน้อยนิดอยู่ สวยไหมครับ สังเกตนะครับ จะหันไปในทิศทางเดียวกันเกือบหมดเลย นะครับ สวยไหมครับ ดู ดูครับบรรยากาศ ช่วงเย็น สมมุติว่าถ้า บานกัน ครบทุกดอกเนี่ย บรรยากาศจะมีสีอะไรบ้างนะครับ สีเขียว สีเหลืองทอง คงจะสวยเอาการนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึง ทุ่งทานตะวัน เราก็สร้างจุดเช็คอินได้นะครับ เราจะไปดูดอกด้านหน้ากัน ว่าเป็นอย่างไรกัน โอ้ ออกดอกเยอะเลยครับ แถวนี้ ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย คงจะเป็นจุดเช็คอินของโรงเรียนบ้านเรานะครับเนี่ย เมื่อ ดอกทานตะวันเติบโตเต็มที่ ก็จะสวยมากเลยนะครับ ถ้าเราหันไปทางด้านนี้ ก็จะไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นดอกทานตะวันของเรา เพราะว่าดอกทานตะวันนั้นหันไปทางทิศ ตะวันออกใช่ไหม เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลย รอดูบรรยากาศเต็มๆนะครับ ต้นแบบฉบับของ ทานตะวันโรงเรียนบ้านเรา